สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้วันวันอาทิตย์นะ ใครว่างๆก็เปิดเข้ามาดูคลิปได้เลยนะครับ มีรถสวยมาอัปเดตอีกแล้วนะครับ สำหรับใครนะที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะครับ ราคาเบาๆ รถ สี่ ประตูผ่อน แปดพัน นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเนสเพชรยนต์มี Nissan Navara นะครับ เป็นตัว สี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น สี่ ประตูที่ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กลางๆ ถึง แปดพัน ต้นๆนะครับ กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ คันนี้นะ เป็น Nissan Navara ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็น สี่ ประตูนะครับ ยกสูงสวยๆเลย สีบรอนซ์นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะ ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ กับคันนี้นะ ปี สิบสี่ นะครับ ราคา สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ รถ สี่ ประตูผ่อน แปดพัน นะ หาไม่ได้แล้วนะ มีคันนี้เลย Nissan Navara นะครับ สองจุดห้า อี ตัวท็อปนะครับ นี่ข้างหน้าสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าต่างๆของเขาเป็นโปรเจคเตอร์หมดเลยนะ มี Daytime Running Light อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยมี สอง เส้นเลยด้วย ไฟดวงหลักโปรเจคเตอร์ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ สีเดียวกันนะครับ กันชนกับตัวรถนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดูเส้นสายของสีของรถนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เดิมสนิทนะครับ สวยจัดเลย นี่แล้วก็เป็นแม็กอลลอยนะครับ ขนาด หก ก้านนะ หกรูร้อยนะครับ สวยๆเลย คันนี้ชุดกระจังด้านหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะ ทะเบียนสวยด้วย สี่หกหกสี่ นะครับ นี่เลขคู่นะ คู่หน้าคู่กลางนะครับ สวยมากนะครับ ชุดกันชนนะครับ เดิมทั้งคันนะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ สวยๆ คันนี้นะครับ ราคา สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ใครหารถไว้ใช้งานรีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ กับ Nissan Navara สองจุดห้า อี คันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ นี่นะครับ ชุดโป่งอะไรต่างๆนะ ดีไซน์เส้นสายนะ ไม่มีเคาะนะ ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเดิมๆนะครับ สวยมากนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ครอบโครเมียมนะ เห็นไหม แล้วตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เป็นโครเมียมครอบไว้นะครับ ชุดประตูอะไรต่างๆนะครับ กระจกแท้นิสสันทุกบานนะครับ มีกับบันไดด้านข้างให้ด้วยนะ เป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ สวยๆเลยนะครับ ช่องไฟประตงประตูอะไรนี่ตรงหมด ตัวรถไม่เคยแบบ <coughs> ไม่เคยเคาะทำสีนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ ตัวนิสสันนาวาร่าเนี่ย โอ้โห เส้นสายเยอะมากเลยนะ มีตรงประตู มีโป่งล่าง มีโป่งบนนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ต้องบอกว่าถ้าเกิดรถโดนมานี่เรียบร้อยแล้วทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับ อันนี้รถเดิมๆนะครับ เส้นสายตรงกันเป๊ะหมดทุกจุดนะครับ เหมือนที่ผมแจ้งเลยว่ารถ บริษัทเพชรยนต์นะครับ ขายรถสวยคัดเกรดคุณภาพนะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นตัวสี่ประตูนะครับ แต่ตัวกระบะกว้างมากเลยนะ เป็นรถ จริงๆสมัยก่อนเขานิยมใช้นะ ตัวนิสสันนะ เพราะว่าเป็นรถที่อึดมากเลยนะครับ ใช้ขนของหรือรถแบบประจำบริษัทรถโรงงานอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นนิสสันซะส่วนใหญ่เลยนะ ตั้งแต่พวก Big M อะไรขึ้นมานะครับ Big M Frontier อะไรต่างๆนะ ตอนนี้เป็น Navara แล้วนะครับ นี่แม็กไลเนอร์เดิมๆนิสสันนะครับ กระจกมีไล่ฝ้าแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามให้ด้านบนนะครับ รถค่อนข้างครบเครื่องนะสี่ประตูของ Nissan นะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเนี่ย เป็น เอ็น พี สามร้อย สี่ประตูนะครับเนี่ยสวยๆ โลโก้ครบทุกจุดนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ต่างหากนะ สวยมากนะครับ โลโก้ เอ็น พี สามร้อย อะไรครบหมดนะครับ กาบบันไดกันชนด้านหลังเป็นสีดำด้านหมดเลยนะครับ นี่นะครับ โลโก้ Nissan นะครับ แล้วก็เป็นกล้องถอยหลังนะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เดี๋ยวผมส่องใต้ล่างให้ดูนะว่ารถเดิมยังไง นี่นะ รถเดิมๆสวยๆนะครับ แหนบเดิมทงเทงเดิมนะครับ สวยมากนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจนะครับ หารถใช้งานก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ ผมพาชมด้านในนะครับ นี่คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากเลยนะแต่มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ก็มีที่กดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระจก Nissan นะครับ automotive เนี่ย Nissan สวยๆเลยนะครับคันนี้นะ ราคา สี่หนึ่งเก้า เท่านั้นเองนะครับ ดูภายในต้องบอกว่าสวยหรูมากนะครับ ดูให้ดูกว้างๆนะครับนะครับ เป็น สี่ ประตูตัว เอ็น พี สามร้อย ที่ราคาถูกมากนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ หลังคงหลังคาอะไรสะอาดหมดนะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น ถ้วนเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนี่ยชุดประตงประตูอะไรนะครับ เดิมหมด สวยๆนะครับ มีเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังสีดำ แล้วก็เดินด้ายสีแดงคู่มาอย่างนี้ ตรงนี้เป็นสีเทาสลับสีดำ กระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นออโต้นะครับ ตรงนี้เป็น central lock ตรงนี้เป็นตัวปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า แล้วก็ปรับเลนซ้ายขวานะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เลขเพจอยู่ครบหมดเลยที่นะครับ รถเดิมๆนะ รถบริษัทเพชรยนต์นะเนี่ยผมให้ส่องให้ดูตามซอกประตูเลยนะครับ ว่ารถแบบหัวน็อตไม่มีแกะ รถเดิมมากนะครับ คันนี้สวยมากจริงๆนะ ราคา สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ใครหารถสี่ประตูและอยากผ่อน เจ็ดแปดพัน ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลย มีระบบอำนวยความสะดวกเยอะนะ อันนี้เป็น trip A trip B อันนี้ความสว่างหน้าเรือนไมล์นะครับ แล้วก็นี่เป็นเปิดฝาถังนะครับ ก็คือใช้งานง่ายไม่ต้องเอื้อมลงไปข้างล่างนะ เรากดปุ๊บตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ช่องแอร์ก็ทรงสปอร์ตเป็นกลมๆนะครับ ข้างบนก็ดีไซน์หรูมากเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ หนังสามก้านนะครับ ใหม่ๆเลย นี่ดูได้เลยตัวหนังสือ เนียนๆเลยนะครับ คันนี้นะ โลโก้ครบทุกจุด แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะตัวนี้ เออ ครบครันเลยนะ ใครที่กำลังสนใจนะครับ Nissan Navara นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว เอ็น พี สามร้อย นะ แต่ว่ามีเป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะครับ เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ คันนี้นะ โอ้โห ใช้งานง่ายมากนะ ปุ่ม Engine Start แล้วก็กดปุ๊บตรงนี้แล้วเหยียบ คือแต่เวลาปลดกด Engine Start เนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ ของ Navara ก็คือเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยกดปุ่ม Engine นะครับ ส่วนหน้าจอวิทยุตัวนี้สามารถบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างครบครันนะตัวเนี้ย ตรงที่ครอบหน้าจอวิทยุเป็นสีดำ gloss black เห็นไหมครับ ตัวปุ่มอะไรต่างๆ นี่ใหม่มากเลยต่อ iPod ได้ด้วยนะโอ้โห รองรับระบบทั้ง Apple ทั้ง Android ได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจอแสดงผลนะครับ แอร์ของอันนี้ก็เป็น แอร์ Auto นะครับ โอ้โห สะดวกสบายจริงๆ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น แต่ออปชั่นเยอะมากเลยสำหรับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะ แอร์ Auto นะ ฝั่งนี้ เอ ซี อะไรต่างๆครับ ปรับอุณหภูมินะครับ สวยๆเลย มีบาร์จับให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์หก speed แล้วนะตัวนี้นะครับ อ่า ลืม ลืมแจ้งไปนะครับ เป็นเกียร์หก speed แล้วนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังก็กดหัวมันลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เกียร์ R นะครับ ด้านล่างก็เป็นที่วางของและ power outlet นะครับ และ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรต่างๆนะ ถุงเกียร์นี่สวยมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ที่วางแก้วน้ำก็เรียบร้อยนะครับ ใช้งานง่ายนะ นี่ที่เท้าแขนก็เปิดได้ แล้วก็มี power outlet ให้ในที่เท้าแขนหนึ่งช่องนะครับ ครบเครื่องมากนะครับ ตัวเบาะอันนี้เราปรับสภาพให้ใหม่แล้ว เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงสวยๆเลยนะครับ นี่ รถใหม่ๆนะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะ ต้องบอกว่าครบเครื่องนะครับ เรื่องใช้งานเลย ตัวเบาะนี่สะอาดเลยนะครับ พับได้นะครับ พับไม่ใช่พับได้ ก็คือสามารถยกเพราะว่าเครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยมาพร้อมพรมนะครับ เข้ารูปให้ด้วยนะ มีพรมให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะ คุ้มแน่นอนนี่นะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับสำหรับ Navara คันนี้นะ เอ็น พี สามร้อย มีแอร์ด้านหลังด้วย ผู้โดยสารด้านหลังไม่ร้อนอีกต่อไปนะครับ ก็คือรถกระบะสมัยนี้นะ มีแอร์ด้านหลังเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ มีบาร์จับให้ด้วยนะ ทั้งบนทั้งล่างเลย บางทีพอมันเป็นตัวสูงนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เวลาขึ้นรถนะครับ ก็ต้องแบบเหยียบนี่ปุ๊บ เหยียบบันไดปุ๊บ แล้วก็จับอันนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น โอ้โห ผมมองว่าคุ้มมากเลยนะครับ ผ่อน เจ็ดแปดพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะ ถึงเป็นปี สิบสี่ นะครับ แต่เรื่องใช้งานนี้แน่นอนอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ Nissan Navara นะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า อี โมเดลปี สองพันสิบสี่ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจรีบติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ รับสายทุกสายแน่นอนนะครับ ขอให้โทรมานะครับ ใครฝาก อ่า ใครดูอยู่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวก่อนนะครับ พลาดไม่ได้เลยคันนี้ สวัสดีครับ